มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน 2 พื้นที่ที่จะเปิดหลังคลายเฟส 3 ค่ะ เฟส 3 คลายอะไรบ้างไปดูกันค่ะ เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม นายแพทย์ธนรักษ์ ผลิพัฒน์ รองอธิบดีกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสธ.ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับมาตรการผ่อนปรนระยะที่ 3 หรือว่าเฟส 3 ในสถานการณ์การแพร่ของโควิด -19 ที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นในอีก1สัปดาห์หน้านะคะ แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นกิจการหรือว่ากิจกรรมประเภทใดบ้าง ว่าแนวโน้มจะเป็นการเปิดกิจการหรือว่ากิจกรรมกลุ่มสีเหลือง ซึ่งในทางระบาดวิทยากิจการกลุ่มนี้มีความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของโควิด -19 ในระดับกลางนะคะ เบื้องต้นคาดว่าจะเป็นการเปิดกิจการหรือว่ากิจกรรมในลักษณะที่เป็นกลุ่มก้อนใหญ่ค่ะ ซึ่งจะเป็นไปในทางทิศเดียวกันกับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะสบคได้กล่าวในที่ประชุมสบคชุดใหญ่ เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมา และจะเป็นการเปิดกิจการหรือว่ากิจกรรมที่เหลือจากมาตรการผ่อนปรนระยะที่ 2 ที่ยังไม่ได้อนุญาตให้เปิด โดยของเดิมที่ยังเปิดไม่ได้หมด ซึ่งเหลืออยู่ไม่กี่อย่างนะคะ เช่น การนวดแผนไทยที่ยังมีการห้ามอยู่นะคะ ซึ่งเป็นของเก่าที่ยังติดค้าง หากพูดไปวันนี้อีก 3 วันก็ผิดแล้ว แต่คาดว่าในอีก 2-3 วันข้างหน้าทางสบคจะมีการประกาศ ซึ่งอาจจะเป็นวันพุธหรือว่าวันพฤหัสบดีนี้ค่ะ จากการตรวจสอบแผนดำเนินการเปิดกิจการหรือว่ากิจกรรม พบว่ามีกิจการที่มีกิจกรรมที่ยังไม่ได้เปิดในช่วงมาตรการผ่อนปรนระยะที่ 2 ซึ่งมีทั้งอยู่ในกลุ่มสีเหลืองแล้วก็กลุ่มสีแดง ดังนี้ค่ะ 1. ด้านเศรษฐกิจแล้วก็การดำเนินชีวิต เช่น โรงภาพยนตร์ โบว์ลิ่ง สเก็ต คาราโอเกะ สวนสนุก สวนน้ำ สวนสัตว์ พื้นที่ส่งเสริมการขาย แข่งกีฬา ตู้เกม หรือว่าเล่นหยอดเหรียญ สถานที่ออกกำลังกายฟิตเนส ศูนย์ประชุม หอ สถานที่จัดนิทรรศการ โรงเรียน สถาบันกวดวิชา สนามพระเครื่อง นวดแผนไทย สปา 2. ด้านการออกกำลังกายหรือว่าการดูแลสุขภาพ เช่น สถานเสริมความงาม ควบคุมน้ำหนัก สถานที่สัก เจาะผิวหนัง สถานประกอบกิจการอาบน้ำ อบไอน้ำ อบสมุนไพร แล้วก็อาบอบนวด นวดเสริมความงาม นวดตัว สนามมวย โรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ สวนน้ำ สวนน้ำบึงธรรมชาติ กีฬาทางน้ำ 3. ด้านอื่นๆ เช่น การจัดอบรม สัมมนา จัดแสดงสินค้า นิทรรศการ จัดงานเลี้ยง อีเวนต์ ในโรงแรม ศูนย์ประชุม ศูนย์แสดงสินค้า เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ